ขอพูดอะไรที่ดูขัดแย้งหน่อยนะครับ
พวกเราตั้งเป้าจะติดชาร์ตแต่เอาจริงๆก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นครับพวกเราคือสองพี่น้องญี่ปุ่นที่มีเป้าหมายจะขึ้นแท่นอันดับ1ของชาร์ตเพลงในประเทศไทยขอโทษด้วยถ้ามันฟังดูแปลกๆแต่นี่คือความรู้สึกจริงๆของพวกเราครับถ้าเพลงของพวกเราสามารถให้กำลังใจใครสักคนช่วยเยียวยาหัวใจหรือเป็นแรงบันดาลใจให้มีความฝันได้แค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ
แต่เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นได้คนจำนวนมากต้องรู้จักพวกเราก่อนครับพวกเราเชื่อว่าเพลงของยูรุมีพลังแบบนั้นพวกเราเลยอยากส่งมันไปให้ถึงผู้คนให้มากที่สุด
พูดอีกอย่างก็คือพวกเราอยากเจอคนที่รู้สึกเหมือนกับพวกเราเวลาฟังเพลงของ Yuru เพราะคนเหล่านั้น ชอบดนตรีเหมือนกับพวกเราคิดคล้ายๆกับพวกเราถ้าได้รวมตัวกับทุกคนแบบนั้นมันคงสนุกมากเลยครับนั่นแหละครับคือความสุขของการทำสิ่งนี้และเป้าหมายที่พวกเราอยากไปให้ถึงเพราะงั้นชาติก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญจริงๆหรอกครับแต่การตั้งเป้าจะติดชาติมันช่วยให้พวกเราเข้าใกล้เป้าหมายที่แท้จริงได้
แน่นอนครับว่าถ้าได้อันดับหนึ่งพวกเราก็จะดีใจตราบใดที่ยังมีคนที่บอกว่าพวกเราคือที่สุดสำหรับเขาพวกเราก็จะไม่หยุดพยายามเพื่อเป็นที่หนึ่ง
เพราะถ้าพวกเรายังมีคนแบบนั้นอยู่แล้วพวกเราไม่พยายามก็เหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติเขาเลยครับมันอาจจะฟังดูขัดแย้งแต่ทั้งหมดนี้คือความรู้สึกจริงๆของพวกเราครับ
ยังไงพวกเราก็จะพยายามต่อไปฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ถ้าไม่สนใจเนื้อเพลง ก็ไม่ต้องดูครับ